สวัสดีครับช่อง A and T Diary ครับผมลุงอูกับรายการพ่อบ้านประเทศไทยครับนี้เราก็ผ่านมาสองอาทิตย์แล้วเรามาอัปเดตร่างกายกันนะครับอย่างที่เห็นเลยน้ำหนักลดมาถึงหนึ่งอันนี้คือเอาแบบคุณภาพเพราะว่าเราสร้างกล้ามเนื้อเราไม่ได้มาลดน้ำหนักเรามาลดไขมันเดี๋ยวเราไปดูร่างกายกันว่าเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนในสองอาทิตย์วันนี้วันพุธที่สิบเจ็ดสิงหาอ่าก็ประมาณสองอาทิตย์หน่อยๆกว่าๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันอันนี้มาดูนี่ด้านตรงครับด้านหน้าด้านซ้าย เดินไหม ด้านหลัง ด้านขวา ก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยววันนี้มาจะมาพูดเรื่องอาหารด้วยว่าเราควบคุมอาหารยังไงแล้วกินแบบไหนมันถึงได้ลีนลงแล้วก็กล้ามเนื้อขึ้นโดยที่น้ำหนักยังใกล้เคียงกับของเดิมแต่ว่าจะลดนิดหน่อยเพราะว่าเอาไขมันออกแล้วก็ไปดูว่าเราทำอะไรกินกันบ้างว่าใช้อาหารแบบไหนทำโอเคไป อ่ะเราก็มาดูมื้ออาหารกัน นี้ อันนี้จะมีข้าวประมาณหนึ่งร้อยกรัมใช่ป่ะปลา ประมาณห้าร้อยอ่ะวันนี้ ห้าร้อยแล้วก็ผัดถั่วงอกเพื่อเป็นผักอะไรอย่างนี้แล้วก็คั่วกลิ้ง อันนี้ผมไม่ได้กินทีเดียวเยอะๆนะกินแบบว่าแก้มกันแล้วอันเนี้ยเก็บกินหลายวันสัดส่วนก็คือ อ่ะเดี๋ยวมาหันคุยกันดีกว่า อันนี้สัดส่วนก็คือกินให้ครบห้าหมู่นั่นแหละแต่ว่าลดพวกที่เป็นคาร์โบไฮเดรตเยอะพวกแป้งพวกของทอดอ่าอย่างของทอดก็ถ้ากินก็เอาที่มันมันน้อยๆถ้าเลี่ยงไม่ได้นะแล้วก็กินเนี่ยพวกอะไรอะโปรตีนผักเยอะๆหลีกเลี่ยงแป้งไขมันน้ำตาลเออสามอย่างแป้งไขมันน้ำตาลแล้วก็เอ่อคำนวณเขาเรียกว่าอะไรคำนวณ แคลอรี่ก็ไปเปิดดูใน Google ได้ใน Google มีบอกอยู่ว่าอาหารชนิดอะไรแคลอรี่เท่าไหร่แต่ว่าทีนี้คุณก็ต้องมองด้วยว่าสัดส่วนของคาร์โบไฮเดรตสัมพันธ์กันไหมอย่างเช่นถ้าผมมีเนื้อสัตว์ประมาณอยู่สามร้อยกรัมผมก็ต้องกินแป้งเข้าไปด้วยประมาณสองร้อยหรือหนึ่งหรือเท่ากันอย่างนี้ ในแต่ละมื้อแต่เราก็ต้องดูตัวเองด้วยว่าเป็นคนที่เผาผลาญดีไหมเป็นคนออกกำลังกายไหมถ้าเป็นคนไม่ออกกำลังกายก็ไม่ควรกินแบบนี้ถ้าออกกำลังกายก็เต็มที่แต่ว่าหลีกเลี่ยงแป้งน้ำตาลไขมันให้มากที่สุดแค่นั้นเองแล้วก็ไขมันร่างกายก็จะผอมลงเรื่อยๆแล้วก็ผมจะเลือกกินเป็นเวลาก็คือเช้าเนี่ยผมจะกินพวกโปรตีนแทนอันนี้สำหรับคนที่เสริมใช่ไหมแต่ถ้าไม่มีเวลาเลยหรือว่าแบบเฮ้ยต้องเร่งด่วนกินหลังสิบโมงจนถึงเที่ยงมื้อเดียวหรือไม่ก็ซอยเป็นสองมื้อเช้ามื้อหนึ่งหันเอาข้าวออกกินเนื้อให้เยอะขึ้นกินผักให้เยอะขึ้นเอาข้าวออกที่เราเคยกินประจำกินเท่าไหร่หารออกสองก่อนตอนเย็นหลังสามโมงไปเป็นต้นไปไม่ควรกินอะไรเลยกินน้ำอุ่นกินน้ำเปล่าน้ำเยอะๆเช้าสองลิตรกลางวันสองลิตรแล้วก็เย็นสองลิตรประมาณนี้วันนี้ช่วงเย็นมีออกกำลังกายเวทอ่าผมต้องเข้าห้องเวทแล้วเพราะว่า มันเริ่มอยู่ตัวแล้วจากสองอาทิตย์นี้มาเดี๋ยวพาเจตาไปวิ่งด้วย ตอนเย็นเจอกันอีกทีหนึ่ง นี่เราก็มาอยู่ที่ยิมซ้อมนะครับจริงๆไม่ต้องออกกำลังกายเยอะเห็นเจตาออกไหมข้างหลัง เดินช้าๆเบาๆไปเรื่อยๆช้าๆการออกกำลังกายเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการลดน้ำหนักแต่ไม่ได้เป็นทั้งหมดของการลดน้ำหนักผมให้เครดิตการออกกำลังกายเนี่ยแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในการลดน้ำหนักแค่นั้นเองการออกกำลังกายเนี่ยเป็นการกระชับกล้ามเนื้อให้ได้รูปให้ได้สัดส่วนแล้วก็เป็นการเพิ่มกล้ามเนื้อด้วยแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการเร่งปฏิกิริยาเผาผลาญได้สูงเพราะนั้นสิ่งที่ทำให้เราลดน้ำหนักหรือไขมันได้ดีนะครับคือการกินอย่างถูกวิธีใครที่แบบเอ้ยไม่มีเวลาออกกำลังกายไม่ชอบออกกำลังกายเหนื่อยคุณแค่ตื่นขึ้นมากระโดดตบสัก สิบยี่สิบ ทีสัก สองสาม เซตต่อวันหรือว่าทำเซตที่ผมตั้งไว้แต่แรกก็คือตื่นมาวิดพื้นซิทอัพแล้วก็อะไรนะ squat แล้วก็โดดเชือกแค่นี้พอแล้วเช้าเย็นทำเช้าเย็นเช้าเย็นเสียเวลาประมาณสิบนาทีสิบห้านาทีหรือถ้าผู้หญิงทำไม่ไหวก็ขึ้นมาซอยขาครับเยี่ยมย่ำอยู่กับที่อ่ะแบบไหนดีเดี๋ยวทำให้ดู นี่ดูขาผมนะ เนี่ย ย่ำย่ำอย่างเงี้ย ย่ำขาอย่างนี้ กล้องจะสั่นนิดนึง ก็แค่นี้เองนะเราก็จะได้อะไรอ่ะเขาเรียกการ burn แคลอรี่ผมให้ความสำคัญต่อการกินมากกว่ากินไม่ใช่ว่ากินหูต้องไปตัดนู่นนี่ไม่คุณกินปกติเลยแต่ว่าคำนวณแคลอรี่ร่างกายคนเราเนี่ยสามารถเผาผลาญแคลอรี่เนี่ยคือพลังงานพลังงานในวันหนึ่งเนี่ย หนึ่งพันแปดร้อย แต่ถ้าคนที่ไม่ออกกำลังกายเลยเนี่ยผมตีแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เพราะนั้นคุณต้องตีกินให้แคลอรี่เนี่ยต่ำกว่าที่คุณเผาผลาญได้คุณถึงจะเอาของเก่าคนที่มีหน้าท้องอยากเอาหน้าท้องยุบก็กินให้มันน้อยลงแต่ผมให้ความสำคัญในมื้อเย็นคือห้ามกินเพราะถ้ากินในมื้อเย็นเนี่ยก็คือจะทำให้ไปสะสมอยู่หน้าท้องตัวที่ทำให้เรามีพุงเพราะนั้นใครอยากเพิ่มให้มีพุงกินมื้อเย็นซะแต่ถ้าใครอยากเอาพุงออกเลิกกินมื้อเย็นโดยเฉพาะมื้อหลังสามโมงเย็นบ่ายสามโมงเป็นต้นไปไม่ควรกินอะไรเลยนอกจากน้ำแล้วก็ควรกินน้ำเปล่าเยอะคนที่บอกให้ทำไม่ได้หรอกเพราะฉันเป็นโรคกระเพาะเจตาเจตาเป็นโรคกระเพาะแต่กินวิธีนี้คือเช้าผมก็ให้กินน้ำน้ำแล้วก็ให้กินพวกเจลลี่หรือว่าสลัดผักหรือว่าผลไม้หรือให้กินอะไรก็ได้ที่เขาอยากกินแต่หารออกหารสองออกตกเย็นก็ไม่ได้ให้กินอะไรเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรก็อยู่ได้มีบางวันรู้สึกเคืองท้องนิดหน่อยก็ให้กินขนมหรือว่ากินผักกินผลไม้สักสองสามลูกพอแค่นี้จบแล้วเจตาก็ลดแล้วไม่ต้องไปกินอาหารเสริมอะไรที่ไหนด้วยนี่ครับชีวิตมันก็จะไม่เบียดชีวิตประจำวันเราอันนี้คือเคล็ดลับวินัยนั่นเอง <laughs> ก็ขอเป็นกำลังใจให้แก่เพื่อนๆทุกคนนะครับที่อยากลดหน้าท้องหรือว่าอยากลดพุงโดยธรรมชาติโดยที่ไม่เบียดเวลาก็ใช้วิธีนี้ครับงดข้าวเย็นกินให้น้อยแต่ถ้าใครที่คิดว่าเฮ้ยมันลำบากอย่างคุณอยากกินข้าวผัดกะเพราสมมติจานนึงเนี่ยก็หารสามแล้วก็พวกน้ำซอสก็พยายามอย่าเลี่ยงเลี่ยงหน่อยก็พยายามลดแป้งไขมันน้ำตาลสามตัวเพราะสามตัวนี้ทำให้เกิดพลังงานสูงเราอะใช้ออกไม่หมดร่างกายมันเอาออกไม่หมดก็เลยต้องมานั่งออกกำลังกายแบบนี้ถ้ากินแล้วเอาออกหมดคือจบคุณก็จะค่อยๆลดลงลดลงลดลงตามสัดส่วนนั่นเองวันนี้ก็มีประมาณนี้มาอัปเดตร่างกายมาอัปเดตคุณภาพอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับใครมีเรื่องราวแบ่งปันอะไรก็คอมเมนต์ลงมาได้หรือว่ามีรูปภาพถ่ายก่อนทำหลังทำยังไงมาให้ผมดูหรือว่ามาเป็นอะไรแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับโอเคคลิปนี้กันก็แค่นี้ครับบ๊ายบาย